สวัสดีครับจากเพจ Namonshop นะครับ วันนี้มารายงานความคืบหน้านะครับ กับโครงการน้ำมนต์ปลูกให้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำโคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำโคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิวสวยๆนะครับ แปลงนี้นะครับทั้งหมด 30 ต้นนะครับ 32 ต้น แต่ว่าจะเปิดจองแค่ 30 ต้นนะครับ นี่นะครับ สวยๆจะเห็นวิวแบบนี้นะฮะ วิวแบบนี้แปลงข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นทุเรียนเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ สองแถวนะฮะ แถวละ 16 ต้นนะครับ มารายงานความคืบหน้าครับ แล้วเดี๋ยว แต่ตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราเพิ่งวางระบบน้ำเสร็จ แล้วก็ปั้นโคนเสร็จ ได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วนะครับ 2 อาทิตย์ แล้วทีนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ มันก็จะมีทางน้ำไหลลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแมคโคร มาเก็บงานอีกทีนึงให้เรียบร้อยนะครับ เก็บให้สวยเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากเราทำโคนเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ย เราจะเอาต้นพันธุ์มาเรียงนะครับ เรียงให้ลูกค้าดู แล้วก็จะเปิดจองนะครับ ใครจะได้ต้นที่ 1 ถึงต้นที่ 30 ใครจะได้ไปนะครับ เราจะทำให้นะครับ นี่นะครับโครงการ ของเราที่เราเคยคุยกันไว้เนาะลูกค้า นี่นะครับ ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่สูงๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังก็จะติด แปลงทุเรียนเล็กของเราอีกแปลงหนึ่งนะครับ จะติด แปลงทุเรียนเล็ก แต่ตอนนี้นะครับหญ้าขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่มีเวลา ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน นี่นะครับก็จะติดแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นแปลงข้างล่างนู้นนะครับแปลงหนึ่ง นี่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นแปลงของลูกค้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ จะทำให้สวยเลยนะครับ จะเก็บงานให้เรียบร้อย ตัดหญ้าตัดอะไรเสร็จแล้วก็จะสวยกว่านี้เยอะนะครับ จะสวยกว่านี้เยอะ นะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับลงไปนู่นก็จะเป็นต่อไป นะครับ ลงไปนู่นนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ อัปเดตครับ อัปเดต EP 1 ครับ